ห้องมันมืดมากเลยหนูกลัวผี
ไม่เห็นมีอะไรเลยน้องเอิญเรื่องแค่นี้ไม่มีอะไร
แม่ห้องมันมืดมากเลยหนูกลัวผี
เอิญรู้สึกกลัวเหรอลูกเนี่ยมันมีอะไรน่ากลัวยังไงบ้างคะไหนเอิญเล่าให้มามีฟังหน่อยสิ
หนูกินไม่ไหวแล้ว
เอิญกินไปแค่นี้มันจะไปอิ่มได้ยังไงล่ะลูกกินเข้าไปอีก
หนูกินไม่ไหวแล้ว
โอเคลูกเดี๋ยวแม่เก็บนะคะแต่อย่าลืมว่าจะมีอาหารอีกทีตอนมื้อเย็นเลยนะ
แม่หนูกลัวหนูไม่อยากอาบน้ำคนเดียว
โอ้ยหมั่นไส้ไปอาบไปไม่เห็นมีอะไรเลยน้องเอิญ
แม่หนูกลัวหนูไม่อยากอาบน้ำคนเดียว
แม่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะน้องเอิญอยากให้แม่ไปนั่งรอใกล้ๆแถวนั้นไหม
ทำไมมันได้ที่หนึ่งอ่ะรูปหนูไม่สวยหรอ
ก็ดีเท่าไหร่แล้วล่ะเอิญที่ได้ที่สองเนี่ย
ทำไมเพื่อนได้ที่หนึ่งเนี่ยหนูวาดรูปไม่สวยหรอ
น้องเอิญรู้สึกผิดหวังใช่ไหมคะเมื่อก่อนเวลาแม่แข่งแพ้แม่ก็เสียใจเหมือนกันเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาลองกันใหม่เนาะ
แม่หนูทำการบ้านไม่ได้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 
น้องเอิญมันง่ายจะตายกันบ้านแค่นี้สมัยแม่สบาย
แม่หนูทำการบ้านไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
เอิญรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมลูกเอิญน่ะตั้งใจแต่ว่ามันยากใช่ไหมคะ แม่เป็นกำลังใจให้นะมาเดี๋ยวเราค่อยๆทำไปทีละข้อด้วยกัน
อันนี้
โปรมัม ความทุ่มเทของคุณหมอหัวใจแม่